มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้ ซึ่งก็เป็นวันศุกร์แห่งชาตินะฮะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะไปพูดถึงความคืบหน้าของการก่อสร้าง เขาเรียกว่าพลังงานทางเลือกนะครับ
ครับ
ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ซึ่งตอนนี้กกฟ.ก็ได้พยายามนำเสนอนะครับความคืบหน้าหลังจากที่เคยเชิญสื่อมวลชนนี้ไปเยี่ยมชมมาหลายรอบแล้วฮะคุณชลทิศครับ
อือฮึ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูความคืบหน้ากันนะ
ครับ
ขอบคุณทางด้านสำนักข่าวของ Daily News Online นะครับที่นำเสนอข่าวนี้เพราะเช็คดูแล้วดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่
Daily News นะนะครับ
Daily News ครับ คุณชลทิศเองก็ดูเหมือนว่าไม่ได้โพสต์ลงในกลุ่มไลน์
อืม
กลุ่มของ Headline นะฮะไป
ครับครับผม
โพสต์อยู่ที่อื่นนะฮะ
เออ ก็เลยไม่เจอกันใช่ไหมครับ
คือ <laughs> ครับ ก็เลยไม่เจอครับ ไปเจอจากทางด้าน
<chuckles> ครับ
Daily News นะฮะก็เลยดึงข่าวนี้มาให้เพราะว่าคนที่ทำเรื่องนี้โดยตรงไม่ส่งข่าวมาครับผม
อ้าวครับผม
เออ ก็เป็นที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ้าว ขออภัยครับ <chuckles> มันอยู่ในกลุ่มหนึ่งครับ
<laughs> ครับ ครับ
อ้าว ไปฟังรายละเอียดข่าวนี้กันนะครับ จากทาง Daily News ออนไลน์นะครับซึ่ง
ไม่รู้ว่าข่าวตรงกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
คล้ายกันครับ คล้ายกันนะครับอาจจะมีรีไลท์กันแตกต่างกันบ้างนะครับ
คล้ายๆกันใช่ไหม
ซึ่งทาง
อ่าฮะ
ส่วนกลางก็ส่งมานะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เร่งเดินหน้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำใหญ่ที่สุดในโลกนะเขาบอกว่านะครับ มีหลายคนสงสัยนะว่าใหญ่ที่สุดในโลกจริงหรือเปล่านะครับ ก็คือต้องมองภาพคือโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนี่ก็คือที่นี่แหละใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่ถ้าหากโซลาร์เซลล์ทั่วไปนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เร่งเดินหน้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเขื่อนสิรินธรใหญ่ที่สุดนะครับ มั่นใจไฟฟ้าเข้าระบบปี หกสี่ นะครับ พร้อมทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ชาวจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับ ทางด้านนายฉัตรชัยมาวงศ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังน้ำและพลังหมุนเวียนนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยนะครับ แจ้งกับทีมข่าวนะครับว่าทางการไฟฟ้าได้เร่งเดินหน้าการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำนะครับ ร่วมกับโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรหรือโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขนาดกำลังผลิต สี่สิบห้า เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งเป็นโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแบบไฮบริดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ให้ทันตามแผนนะครับ ก่อนดำเนินการต่อไปในเขื่อนอื่นๆของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ครบ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์นะครับ ตามแผนพัฒนากำลังผลิตการไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยนะครับ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือ พี ดี พี ปี สองพันสิบแปด อ่า สองพันสิบแปด นะครับ คาดว่าโครงการนี้นะครับจะแล้วเสร็จพร้อมจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ได้ตามแผนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองนะครับ ทางด้านคุณฉัตรชัยบอกนะครับว่า ตอนนี้นะครับโครงการมีความคืบหน้านะครับภาพรวมอยู่ที่ แปดสิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับได้ประกอบและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนทุ่นลอยน้ำในเขื่อนสิรินธรชุดแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อสิ้นปีหก หกสาม นะครับพร้อมเร่งเดินหน้าติดตั้งเครื่องให้ครบนะครับติดตั้งให้ครบเจ็ดชุดนะครับเพื่อเตรียมทดสอบระบบไฟฟ้าของโครงการนะครับโดยโครงการมีขอบเขตพื้นที่ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบไร่นะครับคิดเป็นสัดส่วนพื้นที่ผิวน้ำไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อ่างเก็บน้ำทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนทุ่นลอยน้ำและอุปกรณ์ต่างๆนะครับบนพื้นผิวน้ำประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ด้วยกันนะครับแผงโซลาร์เซลล์เป็นชนิด double glass นะครับสามารถ ทนต่อความชื้นได้ดีนะครับทำให้ไม่มีสิ่ง ปนเปื้อนลงในแหล่งน้ำด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ได้มีการพัฒนาโครงการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้พลังงานหมุนเวียนที่สำคัญของจังหวัดด้วยนะครับโดยก่อสร้างทางเดินธรรมชาติความยาว สี่ร้อยสิบห้า เมตรนะครับเพื่อให้ประชาชนได้เดินได้เดินชมความสวยสวยงามนะครับชมวิวได้อย่างใกล้ชิดซึ่งคาดว่าจะช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดกลับมาคึกคักนะครับพร้อมสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับโครงการไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำนะครับร่วมกับโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับเป็นโครงการนำร่องแห่งแรกของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้นำพลังงานหมุนเวียนสองประเภทจากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานน้ำนะครับมาผลิตไฟฟ้าแบบผสมผสานนะครับหรือที่เรียกว่าระบบไฮบริดนะครับเพื่อลดข้อจำกัดของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับที่การไฟฟ้าจะ ที่การไฟฟ้าผลิตขึ้นนะครับอยู่กับสภาพอากาศนะครับในการผลิตนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับโดยการพัฒนาระบบควบคุมและบริหารจัดการพลังงานพลังงานนะครับเพื่อบริหารจัดการไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนทั้งสองชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องและเสริมความมั่นคงพลังงานไฟฟ้าของประเทศด้วยนะครับ
ครับ
โอ้นะอลังการนะใหญ่เลยนะ
อันนี้ตัวที่เขาสร้างนี่คล้ายๆกับเป็นสกายวอล์กนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นคล้ายๆกับสกายวอล์กก็เคยเห็นอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่
อือฮึ
ก็คล้ายๆอย่างนี้ครับแต่ว่าอันนั้นเขาจะยาวมากนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย
สี่ร้อยสิบห้าเมตร
สี่ร้อยสิบห้า เมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันอยู่บนเป็นลักษณะเป็นการ contour เดินบนยอดไม้นะครับบนยอดไม้นะฮะ
ยอดไม้เลย
คล้ายๆกับสกายวอล์ก ส่วนการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้มีความคืบหน้าไปก็พูดง่ายๆว่าประมาณเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ทีนี้พื้นที่ของการก่อสร้างนี่ก็คือรวมแล้วก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่แต่ว่าถ้าเผื่อเทียบกับเขื่อนสิรินธรทั้งหมดอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ
อือฮึ ใช้ไปแค่
ก็ถือว่าเพียงแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อทางด้านผิวน้ำแต่ เอ่อ ทางด้านเขื่อนแต่ประการใดบางคนก็กังวลใจว่า เอ๊ะ ถ้าเผื่อสร้างแล้วนี่จะทำให้ เอ่อ ทางด้านสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
ของเขื่อนเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะฮะโดยเฉพาะ
มีผลกระทบไปหรือไม่นะครับ
เอ่อ แสงแดดที่ลงไปอาจจะไม่ถึงพื้นดินแบบนี้ครับ
อือฮึ
พื้นน้ำแบบนี้ครับ
ครับ
จะมีผลนะฮะ แต่ว่าดูแล้วเขาก็บอกว่ามีพื้นที่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ที่เหลือก็ยังคงเหมือนเดิมเป็นปกติ อันนี้คือการก่อสร้างที่ แล้วเสร็จไปแล้ว แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเสร็จไปแล้วนะครับ
ครับ
เป็นภาพมุมสูงเลยนะฮะ
ครับ มันใหญ่จริงๆนะเราดูอย่างงี้มันเล็ก <chuckles> อันนี้มุมสูงมากเลยนะ
ก็ ใหญ่นะฮะ อ่าฮะ ครับ มุมสูงมากนะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะ
ครับ
ทางด้านกองไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะฮะ ภาพนี้ก็สวยมากเลยนะฮะ
อือฮึ
และเขาก็มีพื้นที่ที่กันเอาไว้นะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลนี่คือเข้าไปบุกรุกนะครับเขามีการวางทุ่นเอาไว้นะฮะ
ครับ รอบๆไว้นะครับพื้นที่เจ็ดร้อยหกสิบ
รอบๆเอาไว้นะครับ
ไร่นะครับในพื้นที่บริเวณก่อสร้างนะครับ
ครับ
แต่ใช้จริงใน สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ
อือฮึ มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นร้อนเหมือนกัน เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น แต่ก็เกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลังงานนะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่แปลกๆอยู่เหมือนกัน
อือฮึ
ถ้าเผื่อใครที่ดูภาพนะจะอึ้งเลยนะครับ ว่าเป็นไปได้ยังไงครับ นะครับภาพนี้ครับ
เขาเล่นอะไรกัน <chuckles>
อึ้งเลยนะครับ คือรถแซงกัน แล้วก็แซงแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ แล้วก็ก่อให้รถติดครับ ยาวกว่า ห้า กิโลครับ เป็นเวลากว่า สอง ชั่วโมง ความที่ไม่ยอมกันนะฮะ
อืม
ถ้าเผื่อดูตามรูปแล้วนะครับ คือว่าอยู่บนสะพานครับ มีรถบรรทุกกับรถเก๋งนี่ขับรถสวนกันบน บนสะพาน และมีรถบรรทุกอ้อยครับ เบียดจะแซงครับ แล้วก็เป็นการแซงขวา
อืม
แซงขวาด้วยนะครับ แทนที่จะแซงซ้าย แซงขวาแล้วมาติด คือติดทั้งรถบรรทุก ติดทั้งรถเก๋ง รถเก๋งก็กำลังจะสวนกับรถบรรทุก แล้วรถอ้อยก็สวนขึ้นมาทีนี้ครับ
อือฮึ
คือเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังก็ลำบากครับ แล้วรถ รถติดอยู่นาน นานกว่า สอง ชั่วโมง รถติดยาวกว่า ห้า กิโลครับ เพราะว่าความที่
รถบรรทุก
รถอ้อยนี่คือ
รถบรรทุกจะแซงกันน่ะ คิดดู <chuckles>
และบนสะพาน คือบนสะพานเขาก็ห้ามแซงอยู่แล้วห้ามแซงอยู่แล้วนะครับ
เขาห้ามแซงอยู่แล้วนะครับอืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าไปได้ไปขับขี่มาได้ยังไงนะฮะ
อืม
น่าตำหนิมากถ้าเผื่อเกิดใครที่เป็นเจ้าของรถนะเจ้าของโรงงานนี่น่าจะลงโทษอย่างรุนแรงนะครับ
นะจริง ๆนะก็คือ ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าหนึ่งในล้านเลยครับ มันยากจะเกิดขึ้นจริงๆครับ เมื่อรถเก๋งแล้วก็รถบรรทุก แล้วก็รถบรรทุกอ้อย ขับแซงกันไม่พ้นจนต้องจอดเบียดกันบนสะพาน บนถนนมะลิวัลย์แถวโรงงานน้ำตาลมิตรผล อำเภอวังสะพุงครับ ทำให้รถติดยาวกว่า ห้า กิโลนานกว่า
อืม
สอง ชั่วโมงครับ
โอ้โฮ สอง ชั่วโมงเลยนะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับ
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ บนถนนมะลิวัลย์สาย สองศูนย์หนึ่ง บริเวณก่อนถึงโรงงานน้ำตาลมิตรผล อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย มีรถยนต์ขับเบียดกัน สาม คันนะครับ บนสะพานขนาดเล็กซึ่งมีรถวิ่งพลุกพล่าน ใครเห็นแล้วก็งงว่าทำไมขับแซงเบียดกันขนาดนั้นครับ <laughs> แล้วก็ทันทีที่รับแจ้งก็คือร้อยตำรวจเอกสากลพลเวียงนะครับ พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรหนองหญ้าปล้องนะครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ได้รับแจ้งก็รีบรุดไปที่เกิดเหตุครับ พอไปถึงก็ เอามือกุมขมับเลยครับ โอ้ย ตั้งแต่บรรจุรับราชการตำรวจมานอกจากตั้งแต่ร้อยตรี จนถึงร้อยเอกแล้วท่าน ห้องกับพ่อนี่เด้อว่าท่าน
โอ๊ยพากันเฮ็ดอิหยังน้อ
นะครับ อยู่อำเภออื่นจังหวัดอื่นเขาก็บ่เป็นกันว่าเป็นอยู่อำเภอวังสะพุงนี่ห้วย โอ้ย ขี้หายไทยเปแต่คนบ้านนี้ว่าท่านนะครับ คือ คือมีรถบรรทุกสามคันครับ เบียดกันบนสะพานจริงๆ ตอนแรกนึกว่าล้อเล่นนะครับ มันจะมีใครบ้าที่ไหนขับรถเบียดกันบนสะพานแล้วไปไม่ได้นะครับ
เออ
หาตั๋วกันว่าท่าน ปรากฏว่าบนในภาพนี้ครับ มีรถเก๋งหนึ่งคัน ซึ่งรถเก๋งเขาก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าเขาขับชิดซ้ายอ่าใช่ชิดซ้าย
เขาก็ไปตามเส้นทางเขาครับ อืม
แล้วก็รถบรรทุกอีกหนึ่งคันเขาก็มีผิดอีกครับเพราะเขาชิดซ้ายเหมือนกัน คือสองคันนี้เขาสวนกันได้อย่างสบายๆ
อะฮะ
แต่มันทะลึ่งครับ มีคนเผือกทีนี้ครับ เป็นรถบรรทุกอ้อยหนึ่งคันครับ
หนี
เบียดเข้ามาตรงกลางครับ ลำพังเพียงแค่เบียดขวานี่ก็ผิดอยู่แล้วเบียดบนสะพานยังผิดซ้ำอีกครับ
อือฮึ
แล้วไม่ดูว่ามีแล้วก็ขณะเดียวคือตอนที่เบียดมานี่ รถเก๋งนี่ ถ้าเผื่อผมพูดไปแล้วเนาะถ้าเผื่อถูกผิดยังจะว่ากันนะ
อือฮึ
คือรถเก๋งอาจจะเห็นนะ แต่คิดว่าตัวเองถูกไงฮะ
ครับ
คิดว่าตัวเองมาอยู่เลนของตัวเองถูก
อาเลนตัวเองถูกต้องแล้ว
เออก็เลยขับขับตรงไปก็กะว่าจะให้ทางนู้นคือชะลอ
อะฮะ ต้องชะลอสิ
ชะลอหรือว่าเบรกครับ
อืม เพราะว่าแซงเข้ามาไม่พ้นอยู่แล้ว
อ่าแต่ว่า
พูดง่าย ๆ
คนขับรถบรรทุกอ้อยนี่อาจจะมาจากบ้านหน้ามึนทีนี้ครับผม <coughs> หรือว่า <coughs> อาจจะมาจากตำบลไร่ยางอายแบบนี้ครับผม
อืม
ก็เลยขับสวนขึ้นมาเลยครับมึงบ่ยอมกูก็บ่ยอมว่าซั่นมาเอามึงดูผู้ใดจะว่าจังไดว่าซั่นนะครับ
นะ อา
มันก็เลยมาค้ำกันอยู่กลางสะพานทีนี้ครับ
เขาเรียกกะมะกันอยู่กลางสะพานเลย
<laughs> ครับ ทีนี้รถบรรทุก
ไปไสบ่ได้จักคันว่านะ
รถบรรทุกอีกคันหนึ่งโอ้ย สูเอ้ยท่าน <laughs> พ่อแม่สูกินเขายังน้ำมันบ่ได้สอนลูกบ่เนี่ยไม่ได้บ่เหอท่าน คือทั้งสองฝ่ายนี้คิดว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคาดว่านะฮะ
อะฮะ ครับ
ถ้าเผื่อเกิดว่ารถเก๋งเกิดชะลอนะ ชะลอสักนิดหนึ่ง
อา คันนี้ก็ไปได้
คันนี้ก็ไปได้ครับผม หรือว่าฝ่ายโน้นเกิดยอมนะฮะ
อืม
คือหยุดแล้วก็ถอยหลัง
อา
ให้รถเก๋งเขาสวนไปก่อนนะครับจบจบแค่นั้นเองครับ
จริง ๆ ก็ปัญหาก็เกิดจากคันกลางนี่แหละ นะครับ <chuckles> คุณคุณทำผิดกติกาไง
อ่าคันกลางคือคือพูด
แล้วจะมาขอความเห็นใจคนอื่น
เอ่อ
อย่างเงี้ยนะ <chuckles> เอ
แล้วรถเก๋งเองก็คิดว่าตัวเองถูกไง ไม่มีน้ำใจอีกทีนี้ครับผม
อ ครับ <chuckles>
ก็เลยไปค้ำกันอยู่ตรงกลางทีนี้ครับ เสียเวลาเลยจ้ะนี่เสียเวลาเสียความรู้สึกนะครับผม
เออ เอาเป็นว่าคน ไอ้คนกลางนี่ คันกลางนี่จะบอกว่า สอง คันไม่มีน้ำใจนะเนี่ย
<laughs> ใช่ ไม่ได้คิดว่าตัวเองไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดนะแต่ว่าถ้าเผื่อพูดไปแล้วนี่ผมว่าคือพูดง่ายถ้าเผื่อทั้งทั้งสองฝ่ายนะหนึ่งคือรถเก๋งก็มีน้ำใจชะลอ
<laughs> ไม่คิดว่าตัวเองผิดด้วยนะ <chuckles> เออ อือฮึ ครับ
ให้เขาแซงมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยขับไปก็จบ
อืมอา
หรือว่าฝ่ายโน้นเห็นว่ารถเก๋งจะสวนมาก็ตัวเองก็ชะลอก็จบแค่นั้นเองครับแต่ว่าความที่ไม่มีวุฒิภาวะทั้งคู่พูดง่ายๆนะครับ
อะฮะ ครับ <chuckles>
มันก็เลยค้ำยันกันอยู่ที่นี่ครับ โอ้ยหนอสูเอ้ย
สองชั่วโมงเองบ่เป็นหยัง ห้า กิโลรถติด
ปรากฏว่าติดรถติดนี่ยาวกว่าห้ากิโลเด่นผมนี่ผมฟ้องเลยนะนี่ผมจะบีบแตรไล่เลยนี่ฮะบีบแตรไล่ทั้งสามคันนี้ครับผม
เออนะ อื
นะครับแหงฟาวอยู่ท่าน
ม อืม
คือทอนน้องเมียว่าท่านนะครับผม
แน่ะ <chuckles>
รถติดยาวกว่าสองชั่วโมงครับ
ก็ ก็คือถ้าอยู่ไหล่ทางนี่เขาก็พอไปอ้อม ๆ แอ้ม ได้นะอยู่สะพานนี่เรียบร้อย
อ่ามันสามารถลง อันนี้อยู่กลางสะพานครับผมอยู่กลางสะพานเลย
<chuckles> มอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้นะ <chuckles>
ทีนี้จากการสอบสวนชาวบ้านในละแวกนั้นก็ทราบว่ารถเก๋งนี่ได้ขับมาในเลนซ้ายนะครับแล้วก็มีรถบรรทุกขับมาทางเลนขวาสวนมาแต่ว่าจู่ๆทีนี้ครับรถบรรทุกอ้อยไม่รู้ว่าวิ่งมาจากไหนครับ
อืม อืม
วิ่งตามมาพยายามจะแซงแต่ว่าแซงไม่พ้นครับทำให้เบียดกันบนสะพานพอดิบพอดีเลยทั้งสามคันครับจนไม่สามารถจะเร่งเครื่องขับให้พ้นไปได้ครับจึงเบียดค้ำมะกันอยู่อย่างนั้นครับ <laughs> นะครับ
ก็เรียกนี่แหละ
กระทั่งมีพลเมืองครับไปแจ้งกับหน่วยกู้ภัยมาช่วยแก้ปัญหาครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่บังเอิญที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นยกเว้นนะครับในชุมชนแห่งนี้ครับซึ่งเป็นตำบลที่ไร่ยางนี่ครับผมนะฮะ
อืม นะ
โอ้ยน่าเจ็บปวดนะแบบนี้นะ
ไม่อยากเชื่อนะไม่อยากเชื่อเลยนะ
อย่างอย่างซอยผมเองก็เคยเจอบ่อยนะแบบนี้ฮะ
ก็แสดง เออ
คือที่ซอยบ้านผม
ไอ้ไม่ยอมกันเนี่ยใช่ไหม
เอ่อไม่คือซอยบ้านผมนี่คือรถสวนกันยากไงแต่ว่าแต่ว่าเราเองก็พอเจอปุ๊บเราก็จะถอยให้
อาครับ อืม
ถึงแม้ว่าเราเราจะถูกหรือหรือหรือจะผิดนะฮะ
ครับ
เราก็ต้องถอยก่อนเพื่อที่จะให้มันเดินหน้าต่อไปได้เพราะรู้ว่าต่างคนก็ต่างก็มีความจำเป็นที่จะต้องรีบไปทำงานนะครับ
อืม อือฮึ ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อเกิดว่าต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกต้องเอ้าคอยถือ
อาอย่างนี้แหละเออ
เป็นปัญหาแน่นอนเลยครับผมและไอ้คนที่ยิงกันตายก็แบบนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยนะอ่าคนที่ยิงกันไม่ยอมกันเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้ครับ
อา ใช่ๆไม่ยอมกันนี่แหละ ไม่ยอมกันนี่แหละอา
อ่าวันนี้ก็เลยเอาเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องมาเล่าให้ฟังให้เป็นเรื่องทีนี้ครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
อา เป็นเรื่องเลยล่ะมีความผิดกันเลยนะนี่นะครับ
นะฮะ ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราแล้วต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ก็ตรงไปนะฮะทางด้านอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียวนะครับโดยตอนนี้เขาเปิดบริการโอ้โหหลายฟังก์ชันเลยนะฮะหนึ่งคือซ่อมเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ครับหนักเบาเราซ่อมได้รถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี สองคือรับเรียกว่าเพิ่มสมรรถนะเป็นการเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนของรถยนต์นะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถยนต์โดยใช้ชิ้นส่วนและก็อะไหล่ที่คุณสามารถที่จะเลือกได้สามคือรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรแล้วสี่ตอนนี้ครับเขาเพิ่มบริการเข้ามาอีกครับเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโดยเปิดบริการแล้วนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันเลยนะครับและก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service ครับมาที่นี่ครบจบทุกขั้นตอนครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี และก็ แอล พี จี ประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็รับฝากต่อทะเบียนด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่า one stop service จริงๆครับอ่ะท่านสามารถที่จะโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับเปิดบริการแล้วครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ
ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากนะครับใช้งานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้
ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบผลิต
เมื่อ Elite Fire เจอความร้อนนะครับก็จะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ใช่ก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริม บุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับ นอกจากจะเป็นศูนย์ป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าดูแลอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วนะครับ ทางโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับ เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลนะครับ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งแรกของอีสานใต้ด้วยนะครับ ที่นี่ก็ให้บริการตรวจเชื้อนะครับ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า รู้ผลทันใจทีเดียวนะครับ รวมทั้งยังเป็นสถานกักตัวนะครับ เฝ้าระวังผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศ ให้บริการชาวต่างชาติและชาวไทยที่จะเข้าราชอาณาจักรนะครับ พี่น้องประชาชนท่านใดนะครับ มีญาติพี่น้องอยากจะไปตรวจโควิดนะครับ ไปเช็คนะครับ ไปได้เลยที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับ โทรศัพท์สอบถาม ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ และก็ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ครับ
ครับ แล้วก็การตรวจเขาก็จะมีด้วยกัน สอง รูปแบบนะครับ คือ หนึ่ง ตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อันนี้เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จะรู้ผลภายในเวลา สาม ชั่วโมง ค่าตรวจนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท อันนี้คือจะติดเชื้อมาเมื่อไหร่นี่ตรวจเจอทันทีครับ
อืม
ถ้าเผื่อเป็นเจอบวกก็แสดงว่าคุณติด ถ้าเผื่อเจอลบก็แสดงว่าคุณไม่ติดแค่นั้นจบครับ
ไม่ติด
รู้ผลภายในเวลา สาม ชั่วโมง แบบที่สองนี่เป็น Rapid Test เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานโควิด สิบเก้า คือคนที่ติดเชื้อโควิดร่างกายก็จะมีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะครับ พอเราไปเจอไปตรวจเจอตัวแอนตี้ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บก็แสดงว่าคุณติด
ครับ
แต่ว่ากว่าที่เขาจะสร้างภูมิต้านทานนะครับ ร่างกายต้องรอประมาณ หก วัน เจ็ด วันครับ ทีนี้บางคนนี่อาจจะติดมาวันสองวันไปตรวจทีนี้ครับ
อืมไม่เจอ
ก็ไม่เจอ
ครับ
ก็เป็นลบครับ
อือฮึ
แต่ว่าติดมาแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าร่างกายยังไม่สร้างภูมิต้านทาน
ครับ
ต้องไปรอให้ หก วัน ทีนี้เราจะรู้ยังไงว่าเราติดมากี่วันแล้วทีนี้ครับ
นั่นสิครับ
เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยเอางี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์ตรวจทั้งแบบ
อืม
อาร์ ที พี ซี อาร์ ตรวจทั้งแบบ Rapid Test ครับ แบบแพ็คคู่เลยครับ
อันนี้ ชัดเจนแน่นอน
อ่า ได้แน่นอนครับและเขาคิดราคาเพียงแค่
ครับรู้ผลทันที
ห้าพันแปดร้อย บาทครับ
ครับ
อ่า ห้าพันแปดร้อย บาท สามารถที่จะตรวจสอบได้เลยนะครับ ที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรา อาจบอกว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ และก็ราคานี้รวมทั้งค่าแพทย์ ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วนะครับ โทรสอบถามเลยนะครับ ตามหมายเลขคือ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ครับ นี่เป็นความภาคภูมิใจของชาวอุบลนะ เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเพียงแค่ที่เดียวที่สามารถตรวจได้นะครับ
ครับ